ทุกคนมาดูข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้ก็คือ TBO ของเราเนาะเขาบอกว่านักชีววิทยาของเราเนี่ยศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างเชื้อ HIV กับปริมาณเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์ค่ะ ในช่วงเวลาต่างๆนะฮะเราก็บอกว่าอ่ะหลังจากผู้ป่วยได้รับการผ่านการมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ได้รับเชื้อด้วยนะคะ ป้องกันดังกราฟทุกคนอ่ะอันดับแรกเพื่อความง่ายของโจทย์นะ เราก็ต้องไฮไลท์ตามก่อน อันสีเทาๆคือปริมาณลิมโฟไซต์ของเราเนาะในแต่ละช่วงนะคะอีกอันหนึ่งสีขาวๆคือปริมาณเชื้อ HIV อ่ะเขียนอย่างนี้จะได้เห็นชัดเจนเนาะแนวโน้ม ในแต่ละระยะเนาะ1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะ โอเคนะ ในช่วงเวลาเป็นปีเนาะสัปดาห์แล้วก็เป็นปีนะคะ ถามว่าข้อใดถูกและข้อใดผิดเนาะเรามาดูกันก่อนนะฮะในแนวแกน x ก็คือเวลาเนาะในแกน y นะ อ่ะฝั่งนี้เป็นปริมาณลิมโฟไซต์เนาะเซลล์ต่อลูกปริมาตรคือลูกบาศก์มิลลิเมตรเนาะ ปริมาณ HIV ค่ะเป็นก๊อปปี้ต่อมิลลิลิตรนะฮะก็นับได้ด้วยนะฮะก็ถือว่าเลิศอยู่แหละนะฮะทีนี้เขาบอกว่าข้อ1เนี่ยผู้ป่วยนะฮะเพิ่งได้รับเชื้อยังมีลิมโฟไซต์ชนิด helper T cell อยู่มาก และยังไม่ตอบสนอง ยังไม่แสดงอาการของโรค อันนี้ก็จริงทุกคนเพราะว่าในตอนแรกอะทุกคนมันสัปดาห์แรกอะ helper T cell ยังไม่ถูกทำลายมาก ดูง่ายๆทุกคนเห็นไหมฮะสัปดาห์ที่1เนี่ยลิมโฟไซต์ยังอยู่เยอะอยู่เลย เชื้อยังไม่ได้ขึ้นเยอะมาก นั้นข้อนี้ก็จริงแบบว่าตามกราฟหรือจริงๆอ่ะต่อให้เราไม่รู้จักกราฟ เราจำได้ว่าHIV เนาะในช่วงแรกยังไม่แสดงอาการเนาะยังมีเม็ดเลือดขาวปกติอยู่เลย ระยะที่ 2 ลูก ผู้ป่วยเริ่มแสดงอาการของโรคเนื่องจากเม็ดเลือดขาว B เซลล์เริ่มลดลง อันนี้ผิดเต็มๆเลยทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่ B เซลล์เริ่มต่ำลงลูก สิ่งที่ลดลงคืออะไรคะลูกขา helper T cell ลดลงค่ะ ตัวนี้เป็นคนลดลง B เซลล์มันเริ่มเพิ่มขึ้นออกมามันเริ่มอาจต้องมีการสร้างนู่นสร้างนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สิ่งที่ลดลงเนี้ยระยะเนี้ยก็คือ helper T cell มันต่ำลงมากๆ ส่วนข้อ 3 ค่ะทุกคนบอกว่าผู้ป่วยเป็นระยะที่ไม่แสดงอาการเนื่องจากปริมาณเชื้อต่ำเอาจริงเขาบอกปริมาณเชื้อต่ำเนี่ยในกราฟมันก็ดูต่ำๆเนาะมันก็ดูเหมือนจะจริงนะคะเพราะว่าอะไรลูกตรงนี้เขาบอกว่าปริมาณ HIV copy per milliliter มันนับได้ก็แสดงว่าอาจจะมีการแบบว่าสกัด DNA เนาะแล้วก็มาทำ real time qPCR ก่อนอะไรเงี้ยก็เลยวัดปริมาณเชื้อได้ แต่มันก็จะมีความแบบคิดเยอะไปหรือไม่เพราะเป็นคนคิดเยอะๆก็อาจจะได้พวกอาจดูอันนี้ได้ เพราะว่าปกติแล้วกราฟเนี่ยทุกคนมันจะเป็นกราฟรูปแบบนี้ก็คือ มันไม่ได้ต่ำลงลูกนะครับมันจะเป็น RNA copy per milliliter plasma มากกว่าปกติมันจะเป็นกราฟประมาณนี้ของก็คือความเข้มข้นของเชื้อ HIV โดยปกติจะวัดจากตรงนี้ไงแต่ว่าอันเนี้ยมันวัดจากโอเลมแบบอ่ะทำ real time PCR มานับจำนวนมา ซึ่งมันก็ต่ำลงจริงๆนั้นข้อนี้คิดว่าให้มันถูกตามรูปแบบของกราฟที่ให้มาดีกว่า อาจจะเอามาหลอกนะบ้างเพราะว่าบางคนอ่านมาเชี่ยวชาญไงข้อสอบ TBO มันชอบอยู่แล้ว มันก็หลอกตรงนี้ไปนะฮะทุกคน ส่วนข้อ 4 ค่ะ ระยะ 4 และ 5 ลิมโฟไซต์ชนิด helper T cell ต่ำมากๆ และเชื้อ HIV เพิ่มสูงขึ้น เสียชีวิตเนื่องจากโรคแทรกซ้อน อันนี้ก็จริงตามกราฟเลยเหมือนจริงตามที่เราเคยเรียนตอนเด็กๆมาด้วยว่าโอเคผู้ป่วยโรคเอดส์เนี่ยจะไม่ได้เสียชีวิตจากโรคเอดส์หรอกนะครับเพราะว่าเอดส์มันพุ่งเป้าไปที่เม็ดเลือดขาวโดยเฉพาะถูกไหมนั้นคนที่เป็นโรคเอดส์เนี่ยก็จะเสียชีวิตจากโรคแทรกซ้อนเช่นอาจจะเป็นโรคเขาเรียกนะโรคเกี่ยวกับวัณโรคโรคอื่นๆที่มันแทรกซ้อนเข้ามาได้ง่ายเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันระบบพองปุ๊บมันมาหมดมันเป็นหมดอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าปัจจุบันมันก็มียาเนาะทุกคนมันก็มียาที่แบบว่ายาต้านไวรัสนั่นแหละก็ควบคุมปริมาณไวรัสให้มันไม่ได้เยอะมากนั้นเม็ดเลือดขาวเองก็ไม่ถูกทำลายมันก็จะไปทรงๆไปเรื่อยๆก็คือเป็นผู้ติดเชื้อแหละมีเชื้ออยู่แต่ว่าไม่ได้ทำลายภูมิคุ้มกันก็ถือว่ายังไม่ได้อยู่ในเข้าข่ายโรคเอดส์หรือระยะแสดงอาการเอดส์นั่นเองทุกคนอ่ะทุกคนอย่าลืมนะคะฝากคอร์สค่าย2ของเราด้วยนะคะเรียนสดได้เลยนะคะสอนโดยพี่นนท์เองแล้วก็มีอดีตผู้แทนประเทศไทยนะร่วมสอนด้วยแล้วคือสอนเยอะกว่าพี่อีกนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะเรื่องความเป๊ะความปังเรามีแถมนะคะเรามีแถมข้อสอบแลบจำลองให้ด้วยนะทุกคนแล้วก็มีติวเสริมแยกศูนย์สอบด้วยนะคะรวมถึงคอร์ส TBO ที่กำลังจะเปิดต่อจากหลังจากค่าย2ด้วยนะคะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ